ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีกรกฎ ราศีแห่งการอ่อนไหว อารมณ์เปลี่ยนแปลง แต่เอื้ออารี การหวั่นไหวในอารมณ์ ทั้งภายนอกและภายใน มักจะแข็งแกร่งเพื่อปกปิดมิให้คนอื่นรู้ความในใจ เป็นคนระมัดระวัง ดังมารดาปฏิบัติต่อบุตร มีความอดทนต่อความยากลำบากเสมอ เหมาะที่จะเป็นนักแสดง นักนาฏศิลป์ เป็นหมอ เป็นตำรวจ เพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้มีความอดทนที่เก่งมากๆ ทางด้านอุปนิสัยใจคอ ชาวราศีกรกฎ เป็นบุคคลที่เรียบง่าย ไม่กระตือรือร้น เรื่อยเฉื่อย เยือกเย็น มองดูเรื่อยๆ ตามสบาย เหมือนไม่ยินดียินร้ายกับใคร ชอบความสงบ รักสงบ รักที่จะมีชีวิตอย่างสุขสบาย ไม่พิถีพิถัน ไม่ชอบความเป็นระเบียบ และเต็มไปด้วยพิธีรีตอง บางครั้ง คนอื่นก็มองดูเป็นคนเย็นชา เฉยเมย มองดูสุขุมในที แต่จริงๆแล้วไม่ได้สุขุมอะไรนะครับ เพราะเป็นบุคคลที่เฉยๆเรื่อยๆนั่นเอง ชาวราศีกรกฎมีนิสัยใจคอเช่นนี้เอง บางครั้งนั่งเหม่อเหมือนคนใจลอย คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบ คิดไปเรื่อย ตามประสาคนช่างคิดช่างฝัน เป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็ทำตามใจชอบ หรือว่าคิดว่าตนเองต้องการทำ แต่ก็เป็นไปเรื่อยๆ ไม่ได้โลดโผนอะไรนัก เลยไม่รู้ว่าเขาตั้งกติกาเอาไว้อย่างไร ระเบียบอยู่ที่ไหนก็ไม่เข้าใจ แต่ทว่าชาวราศีกรกฎของเพศหญิงแล้ว กลับมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างจากเพศชายมาก นั่นก็คือชาวราศีกรกฎของเพศหญิง จะเป็นผู้ที่เรียบร้อย รักสวยรักงาม รักความเป็นระเบียบ เอาใจใส่และกระตือรือร้นในธุรกิจการงาน ทั้งในครอบครัวและธุรกิจอื่นที่อยู่ภายนอก นิสัยส่วนตัวของชาวราศีกรกฎ ปราศจากการเอารัดเอาเปรียบใครง่ายๆ ชอบความตรงไปตรงมามากที่สุด รูปลักษณ์ของชาวราศีกรกฎ เป็นผู้ที่ไม่ได้ร่างกายใหญ่โตนัก ค่อนข้างจะเล็กเอาด้วย ผิวเนื้อสองสี นั่นก็คือดำแดง ก็จะถูกโฉลกแน่นอน ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ก็คือผู้ที่ร่างกายสูงใหญ่ อันนี้ไม่ถูกโฉลกกับราศีนี้ เพราะว่าสวรรค์สร้างมาให้มีรูปร่างเล็ก รูปร่างของชาวราศีกรกฎ เล็กกระทัดรัด แถมผิวเนื้อดำแดง เสียงดังฟังชัด คล่องแคล่วว่องไว การเดินเหินเป็นไปอย่างพอประมาณเลยทีเดียว ไม่ได้หล่อเหลาเอาการ แต่ก็มีเสน่ห์ในตัวเอง ทางด้านความรักและคู่ครองของชาวราศีกรกฎนั้น เป็นไปอย่างเรียบง่าย ธรรมดา ไม่กระตือรือร้นนัก เป็นไปตามปกติ เข้าตำรา ไม่สู้จะสนใจใยดีอะไรกับเพศตรงข้าม ไม่เหมือนชาวราศีอื่น ชีวิตรักจึงเป็นไปอย่างเรื่อยๆ ไม่ฟู่ฟ้าโลดโผนอะไร ดีไม่ดีก็จะเหนื่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการเซ็งหรืออะไรก็เหลือจะเดา อารมณ์ทางเพศนั้นก็ยังมีอยู่ กามารมณ์ก็เป็นไปตามปกติ แต่อารมณ์ส่วนตัวเท่านั้นที่ไม่ค่อยจะสดชื่นรื่นรมเท่าใด ชีวิตความรักเลยเป็นแบบนี้ บางทีอาจจะอาภัพคู่ด้วย เลือกนัก เลือกแล้วก็ยังไม่ปลงใจ คิดมากคิดไม่ตก เมื่อมีคนที่ตนเองรักแล้ว ก็เอาใจใส่ไม่ดีเท่าที่ควร ความรักความสุขจึงได้รับกลับมามีน้อยมาก มันก็น่าเจ็บปวดเหลือทน เกิดมาอาภัพไปหมด ได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควร สำหรับชาวราศีกรกฎเพศหญิงนั้น ท่านก็ว่าความรักก็ไม่สู้จะดีเท่าใด แม้ว่าท่านจะมอบกายถวายชีวิตให้เขาแล้ว แต่ก็ยังได้ผลลัพธ์กลับมาไม่คุ้มกัน ทำความดีก็แล้ว เอาอกเอาใจก็แล้ว ปรนนิบัติพัดวีก็แล้ว ครูคองก็ยังไม่เห็นคุณงามความดีอีก ยังเห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่เช่นเคย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ ทำความดีเข้าไว้ ต่อไปผลดีจะกลับมาตอบแทนเราเองนะครับ